กราบสวัสดีเพื่อนแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม SOMSRANG Life Story นะครับขอนำท่านผู้ชมนะครับผมมาชมการทำตัวถอดแบริ่งลูกปืนนะครับผมพอดีว่าลูกปืนเรานะครับมีการแตกนะครับผมในระหว่างการใช้งานนะครับผมนี่ก็จะเป็นลูกปืนนะครับหรือบางท่านก็อาจจะเรียกว่าแบริ่งลูกปืนหรือว่าตลับลูกปืนนั่นเองนะครับผมปัญหาเกิดจากตัวลูกปืนนะครับ ที่เป็นเฟืองขับของแท่นตัดไฟเบอร์นะครับผมการแตกนะครับผมลูกปืนแตกนะครับเนี่ยพอเราจะทำการถอดนะครับแต่พอดีสามขาที่เรามีอยู่เนี่ยมันใหญ่เกินไปนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถที่จะสอดยัดเข้าไปใต้ได้นะครับผมเพราะว่าใบพัดมันบังไว้นะครับผมตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะติดหลังใบพัดเลยนะครับผมก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะทำการถอดได้นะครับ ติดหลังใบพัดหลังทุ่นนะครับทีนี้เนี่ยเราก็เลย จะมาทำการนะครับผม DIY นะครับผมทำตัวนี้มาไว้ใช้นะครับผมก็จะเป็นตัวถอดนะครับแป้นเหล็กนะครับผมแล้วก็เกลียวนะครับผมตัวผู้ตัวเมียนะครับใส่ไปลักษณะแบบนี้นะครับผมประกบกันแบบนี้นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไป เริ่มทำกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็นำแป๊บนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแป๊บขนาดนิ้วครึ่งนะครับแป๊บเหล็กนะครับผมนิ้วครึ่งเศษเหล็กนะครับก็เอามาแต้มแล้วก็เชื่อมนะครับผมรอบๆนะครับเศษที่อยู่ข้างล่างนะครับก็จะหนาประมาณ 1-2 มิลนะครับผมก็จะเป็นแตนเลสนะครับหรือใช้แผ่นเหล็กก็ได้นะครับผมเราก็ทำการเชื่อมนะครับผมจากที่เราทำการเชื่อมเสร็จนะครับผมแล้วก็ทำการเคาะขั้นตอนนี้ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าชิ้นงานค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผมจากนั้นนะครับก็นำ เหล็กอีกแผ่นหนึ่งนะครับที่ทำการเจาะรูนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวผู้ตัวเมียไปนะครับผมเนี่ยใส่เกลียวตัวผู้ตัวเมียไปนะครับแล้วเราก็ทำการแต้มแล้วก็เชื่อมไว้นะครับผมจากนั้นนะครับเราก็นำชิ้นงานชิ้นแรกนะครับมาทำการตัดนะครับผม นี่นะครับจะให้ดีนะครับผมก็หาปากกานะครับจับชิ้นงานนะครับมาจับไว้ เพื่อความปลอดภัยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการบากเพื่อที่จะให้สามารถสอดลูกปืนเข้าไปได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมุด เข้าใต้หลังใบพัดนะครับตัวแกนด้านล่างเนี่ยก็จะมุดเข้าใต้หลังใบพัดนะครับด้านล่างนะครับก็จะเว้านะครับเนี่ยเราก็จะเนี่ยนะครับเราก็ทดลองใส่ดูก่อนนะครับผมเผื่อมันไม่ได้นะครับเนี่ยหลังลูกปืนนะครับเนี่ยระหว่างลูกปืนกับทุ่นนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็มานำตัวประกบนะครับ ชิ้นที่2นะครับเราเชื่อมไว้แล้วนะครับผมก็เล็งให้ ตรงกึ่งกลางศูนย์นะครับให้อยู่กึ่งกลางไว้นะครับผมการเชื่อมนะครับผมเชื่อมเสร็จแล้วก็ตัดพอเราเชื่อมเสร็จนะครับเราก็ทำการตัดส่วนที่เกินออกนะครับผมแล้วก็ทำการเจียนะครับผมความสวยงามนะครับที่เราทำการเจียเสร็จแล้วนะครับก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ลักษณะการใช้งานนะครับเราก็จะสอดแล้วก็สวมเข้าไปสวมยัดเข้าไปใต้ใบพัดแบบนี้นะครับผมสอดเข้าไประหว่างลูกปืนกับใบพัดนะครับผม เนี่ยแล้วก็ทำการใช้เกลียวเนี่ยหมุนนะครับผมนะ ก็ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับข้อแตกต่างนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่มีจำหน่ายนะครับก็จะเป็น3ขานะครับผมแล้วก็ตรงปลาย3ขาเนี่ยก็จะมีลูกปืนนะครับนะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราถอดนะครับมันก็จะไม่สะดุดนะครับผมแต่ว่า ในกรณีแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถใช้ได้นะครับเนี่ยเราก็ถอดขึ้นมาทีละนิดนะครับผมพอมันหลุดนะครับเราก็ถอยเกลียวนะครับนะถอยเกลียวแล้วก็ ขันเข้าไปใหม่นะผมค่อยๆถอดค่อยๆดึงเป็นจังหวะนะครับนะก็จะไม่ไหลลื่นเหมือนตัวสามขาที่ มีปลายลูกปืนนะครับลูกปืนตรงปลายแกนดันนะครับก็ตัวนี้ก็จะทำขึ้นมาเฉพาะกิจนะครับเนื่องจากว่า เคสนี้เพิ่งเคยเจอนะครับผม ก็เครื่องไม้เครื่องมือนะครับนะก็เราก็ต้องหัดเรียนรู้แล้วก็ ซ่อมเองบ้างนะครับพวกอะไรหรือว่า อะไรต่างๆนะครับผมการเป็นช่างเนี่ยนะครับ เครื่องมือเราใช้ทุกวันนะครับเราต้องบำรุงรักษาแล้วก็ดูแลนะครับ ส่วนไหนที่มันพังมันชำรุดนะครับเราก็ต้องเอามาซ่อมนะครับผมค่อยถอดนะครับเป็นจังหวะนะครับเดี๋ยวมันก็ออกนะครับผมเพราะว่า ก็ไม่ได้อยู่ลึกขนาดนั้นนะครับผมแกนตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนลูกปืนนะครับผมเนี่ยนะครับลูกปืนแตกก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม วิธีการใส่ลูกปืนนะครับผมเราก็จะใช้นะครับ นี่จะเป็นแป๊บประมาณ4 หุนนะครับผม ครอบลงไปตรงเฟืองนะครับแล้วก็ค่อยๆเคาะลงไปนะครับผมเคาะลงไปนะครับ แทนที่ตัวเดิมนะครับผมนี่คือการเปลี่ยนลูกปืนนะครับเนี่ยก็ไหลลื่นเหมือนเดิมแล้วนะครับผม นะครับผมก็ตัวนี้ก็เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปนะครับผมโอเคนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบแล้วก็ทดสอบเสียงกันนะครับผมโอเคนะครับผมเราประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาฟังเสียงกันดูนะครับผม โอเคนะครับผมเสียงใสกิ๊กเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับใครที่กำลัง มีปัญหาเรื่องการถอดลูกปืนติดใบพัดนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้าไปรับชมในแฟนเพจ Facebook ของเราด้วยนะครับผมอย่าลืม กดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ